เขากลัว เพราะว่าเวลาแม่ใช้เสียงมันดังมากจริง
เรื่องนี้ใช่ไหมพีเจกลัวไหมพี่เวลาทำอะไร
ใช่ๆ พี่ไม่เคยทำให้ลูกเห็นไง
โอ้ย
เอาลูกกินไปพูดตอนนี้
กินปีโป้กับยูจี
ยูจินยูยูเอามาให้
โอ้ปกติไม่ได้ไม่ได้ให้ขนมอะไรขนาดนี้
อ่าโทษครับ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
พีเจก็พีเจก็พีเจกับยูจินก็พีเจนะ จินกับเจจินกับทีเอ้ย
เออ
นี่นั่งนี่นั่งกินเงียบเลยนะ
เขินแหละ
แล้วผมลูกพี่คือผมสวย
ผมหนามากอ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายจ้า
อันหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับ
นะคะฝากด้วย
วันนี้วันนี้วันนี้โปรที่เราเอามาฝากนะครับวิปสกินนะครับสอง สองชิ้นสามแปดเก้านะครับ นี่คือแบบโปรราคานี้เป็น
ไม่มีที่ไหนมาก่อนใช่เป็นแบบคุณน้องเจนนี่
ราคาที่แบบ เฉพาะ น้องเจนนี่เท่านั้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ย้ำไปหน่อยว่าถ้าสมมุติตะกร้าหายจะไม่ได้ราคานี้แม่ย้ำเลย
ตะกร้าถ้าเกิดในไลฟ์หายก็คือไม่ได้ราคานี้ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้
กดหน่อย
ทุกคนรัวคอมเมนต์ว่าจุ๋ยคือใครเอออย่าไปทำอย่างนั้นพวกเรา
เอาเอาเวลาไปคอมเมนต์เอาเวลาไปกดสินค้าให้แม่ด้วย
เออนี่ไอ้ดูหน้าพี่จุ๋ยใกล้ๆนะ
อืมทำไมอ่ะ
หน้าใสมาก พี่จุ๋ยใช้ทุกวันปะคะ
ใช้ทุกวัน อันนี้พูดเรื่องจริง
อืม
แบบล้านเปอร์เซ็นต์พี่พุฒเนี่ยใช้มาตลอด
ต่อไปนี้เราก็จะใช้
ขอดูหน้าพี่สองคนใกล้ๆหน่อยนี่
เอา
อยู่ใกล้ๆกันเลย
เอาหน้ามาใกล้ๆกัน
โอ้ยเจนเข้าไปทำไมเข้าไปทำไม
ขอโทษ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 
ทุกคนคนละคนละหนึ่งเด้อสองเด้อก็ได้นะ ถือว่าถือว่าแบบว่าช่วยค่าขนมน้องค่าเทอมน้องเร็ว
วันวันนี้เอาสินค้ามากี่ตัวคะ
เอามาสองตัว
มีอีกตัวใช่ไหมงั้นเจนค้างตะกร้านี้ไว้แล้วก็ขายตัวเลย
ไอตัวหนึ่งคือของพี่พุฒใช่ไหม
อย่าบอกนะ
ตัวนั้นที่หนู
น้ำยาบ้วนปาก
ใช่ที่หนูบอกว่าเอามาเหอะ
ใช่
แต่หนูลั่นวาจาเขาไว้แล้วนะ
หนูขอราคาขวดเดียวจำได้ไหม
อ่ะฮะ
เขาให้เปล่านะ
เอ้ยเขาให้ราคาเท่าไหร่นะ
เขามาไหม
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งแถม
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหนึ่งไม่ถึง
มา
ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย
ที่พี่เอาที่พี่เอามารอบที่แล้วอ่ะผมใช้ทุกวันเลยนะ
จริงป่ะ
อันนี้คือพันบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุ๊ยพันบ้าน
พันบ้านแล้ว
บ้านแตกแล้ว
แต่ไหลแต่ไหลมาได้เรื่อยๆเลยนะ
ไหลได้เรื่อยๆกดได้เรื่อยๆนะคะ ราคานี้นี่คือแค่เฉพาะไลฟ์น้องเจนนี่เท่านั้นนะ
พี่จุ๋ยเคยไลฟ์อะไรที่มันดูวุ่นวายแบบนี้ไหมอะไรมันเรียวๆดีเนาะพี่เนาะ
ไม่พี่นั่งดูไลฟ์น้องตลอด
ชอบชอบไหม
พี่โดนพี่กดไปแล้วหลายเด้อ
อ๋อ
อ่ะมามีมานั่งกับลูกเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ป๊าจะไป
จัดการ
จัดการเรื่องของน้ำยาบ้วนปาก
โอเค
อ่ะอันเนี้ย
ก็เรื่องอะไร
ผมชอบสีเขียวมากเลย
อันนี้อยู่ตรงนี้
มามามา
สีน้ำเงินนะครับ
อ่ะแต่แต่
มีสามสีเหรอคะ
แต่ขอบคุณน้องเอ่อเจนนี่ด้วยนะที่แบบว่าให้ค้างตะกร้าของตัววิปสกิน
ตอนนี้ยังกดได้นะครับเซรั่มคู่ครีมนะจากราคา หนึ่งพัน บาทเหลือ สามร้อย กว่าบาทตอนนี้
เราทำเฟรมเราทำเฟรมแคบๆไว้เดี๋ยวบังข้างหลัง ให้มันเป็นเป็นเรื่องของเรา
อ้าวอุ้ยน่ารักมากเลยพี่ยิวกับพี่จุ๋ยน่ารักมากเลย
ให้มันเป็นเรื่องของเราสองคนพอทุกคน โอเค
มา
เฮ้ยอีกสีนึงอยู่ไหนนะอุ๊ยอะไรเนี่ยโอ้ยตกใจหมดเลย
โปร พี่คะตอนนี้มันขึ้นร้อยแปดเก้า
มันขึ้น
อุ้ย
มันขึ้นร้อย
ร้อยสามสิบห้าบาท
มันขึ้นร้อยแปดเก้า
สองขวดเหรอ
สองขวดร้อยแปดเก้าจ้ะ
อ๋อล่าสุดกูไปถามทีมงานพี่พิมพ์ พี่ ทีมงานพี่จุ๋ยพี่พุทธอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ล่าสุดกูไปตามทีมงานพี่พิมพ์
หนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ในตะกร้ามันเป็นราคาร้อยแปดเก้าอยู่
ไม่ลูกค้าได้ร้อยสามห้า
อ๋อได้ร้อยสามห้า
โอ้ my god
พี่ราคาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือน้ำยาบ้วนปากที่ดีมากได้สองขวดใหญ่ๆเยอะๆแบบนี้เลย
อ่าฮะ
ชอบมาก
มาคราวที่แล้วมาแล้วก็น้องเจนนี่ก็เรียกร้องบอกว่าต้องขออนุญาตเอากลับมาอีก
อืมได้สองขวดใช่ไหมเพื่อน
ได้สองขวดได้สองขวดเพื่อน ดู ดูขายของแบบระแวงมากเลยนะ
ได้สองขวดนะเว้ยทุกคนอืม
วันนั้นวันนั้นเพื่อนชอบ กินอะไรนะ
ชอบสับปะรด
สับปะรดสับปะรดเพื่อนชอบสับปะรด
ใช่
ทุกคนคือน้ำยาอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ย อีนี่มึงโอ้ตกใจนึกว่าพี่จุ๋ย
ตัว ตัวน้ำยาตัวน้ำยาบ้วนปากของบัวล่าก็คือไม่แสบปากนะครับแล้วก็มีทั้งหมดสี่กลิ่นนะฮะเอ้ยอีกกลิ่นหนึ่งอยู่ไหนอะพี่หลงอีกกลิ่นหนึ่งมีปะ
อืม ไอ้กลิ่นหนึ่งหายไปไหนอ่ะ
มีสีกิน
สีเขียวกลิ่นมะลิเอากลิ่นมะลิให้หน่อย
ใช่หนูชอบกินมะลิมาก
อันนี้ไม่กลิ่นอะไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้สีสีเขียวอ่อนคือเกรปฟรุต
อืม
สีเขียวอ่อนคือเกรปฟรุตนะครับสีเหลือง
ค่ะ
สีเหลืองที่เพื่อนชอบ <laughs> กลิ่นสับปะรด pineapple นะฮะแล้วก็สีน้ำเงินนะครับคือกลิ่น peppermint fresh นะฮะแล้วก็สีเขียวอันนี้บูมใช้ทุกวันนะฮะ
ใช
ใช่ค่ะสีเขียวหนูชอบมากค่ะ
่
สีเขียวกลิ่นมะลินะครับวันนี้
อ๋
ใช่
อ
วันนี้คือโปรที่เอามาฝากกันเนี่ยนะครับคือสอง หนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็คือได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท
ลูกค้าได้ร้อยสามสิบห้าบาทสองขวดค่ะ
ถูกซื้อซื้อเบิ้ลไปได้เลยนะครับซื้อเบิ้ลไปได้เลยนะครับ
อุ้ยตอนนี้หลักหลักแตกหมื่นแล้วแตกหมื่นแล้ว
โอ้ยหนูขอนี
หนูขอห้นูชอบอันนี้ใช่ไหม
หนูชอบวันนี้ค่ะพี่พุฒกรอกให้หน่อยได้ไหม
อาบูม ได้สิกอก ได้เอาปากกว้างๆนะลูก บูมใช้อุ้ย
มันยังไม่แก่เลยอ่ะ
ไม่แก่เลย
อืมอี
มีฟอยล์
อืมกูอยากกูอยากดักมึงมากก็อีน้อยเอ้ย
นี่ทุกคน เขาจะมีนี่นะฮะมีหลอดอยู่ข้างบนนะครับก็คือบีบขึ้นมาแล้วก็เทอย่างนี้ได้เลย
โอ
เอ้
ยเพื่อผู้ชายสุดๆอืมกูนึกว่ากูนึกว่าไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากซะเลยเมื่อกี้อืม
อ อื ม
อ่าเร็วๆค่ะสองขวดนะคะโปรดีที่สุดวันนั้นพี่พุทธขึ้นไปรอบนึงแล้วเจนนี่บอกว่าพี่พุทธอย่าลืมเอามาช่วงสองทุ่มให้เจนด้วย
นี่ ใช่ค่ะ
และตอนนี้คูปองเข้าเห็นไหมนี่คือคูปองที่เลิศมากสองทุ่มพี่พุทธ
คือตอนนี้ใครได้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้านี่คือแบบถูกกว่าที่ที่บัวล่าให้มาอีกนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยคือเอ่อใช้แล้วไม่แสบปากนะครับแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีสี่กลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่แบบน่าใช้ทุกกลิ่นเลยนะครับใครที่แบบอยากจะลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน
อื ม ค่ะ
ซื้อข้างนอกไม่ได้ราคานี้แน่นอนหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
เฮ้ยฮอตเก้าเก้าเก้าบว
อ่ วลุยได้ลุยนะ
เฮ้ยพี่พุฒดีเห็นไหมเห็นไหมหนูบอกแล้ว
ลุยได้ลุยนะ เอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณน้องน้องเจนมากเลยนะครับ
เออขอบคุณที่เหมือนกัน
อ่า
ไม่กระตกกระตากเพราะเอ็นดูหลานนี่แหละ
ใคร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 ดัดฟันใครดัดฟันแนะนำกลิ่น
ไม่กิน
Peppermint Fresh นะครับขวดสีน้ำเงินนะฮะอ่าส่วนใครที่แบบอยากจะ ใช้แบบกลิ่นสับปะรดนะครับเหมือนที่น้องเจนนี่ชอบนะครับก็คือสีเหลืองได้เลยนะครับวันนี้หนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนี่มีคนได้ร้อยสามสิบห้าเยอะมากนะครับร้อยสามสิบห้าเยอะมากนะฮะกดกันได้เลยนะครับนี่คือราคาที่แบบราคาที่พิเศษมากเลยนะครับตกขวดแล้วประมาณแบบเจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
พี่พุทธชอบใช้กลิ่นนี้ สีน้ำเงินกลิ่น Peppermint Fresh นะฮะ
อืมจริงเหรอครับพี่พูด
กรอกให้หน่อยได้ไหม
อุ้ยให้หนูกรอกให้พี่พูดเหรอ
ใช่ กรอกให้หน่อย
อุ้ย มึงอ่ะกูให้โอกาสมึงก็ได้เจน
พี่จุ๋ยบอกว่าตกลงละ
ตกลงว่า
ให้เจนบีเป็นอีกหนึ่งคนในครอบครัว
<laughs> จริงเหรอไม่รู้
ไม่ใช่คนเรื่องอะไรเนี่ยนะ
เอาเลยเดี๋ยว
เอามึงจะกรอกหรือให้กูกรอก
ไม่เป็นไรกูสับปะรดกูใช้ทุกวัน
ไม่กูจะกรอกให้พี่พูดหรือมึงจะเอา
เออ
เอาไม่ไม่ทำเลยกูไม่ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
มึงกรอก เอามาห้าร้อย เอามึงเอาเงินมาให้กูห้าร้อยเอา
แกบอกว่าดีพอดีที่บ้านขาไก่ไว้
เอามาให้กูห้าร้อยแล้วมึงก็กรอก
เออมึงทำเลยกูไม่อยากทำอยู่แล้ว
อ่ะมามาทำเอง
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อีกหนึ่งนาทีกว่านะอุ้ยพี่ เดี๋ยวหนูเอา
มึงวันนี้ไม่ต้องเอาค่าตัวแล้ว
หนูเอากระโถนมาให้ค่ะ
คุ้มมากเลยนะ
ขอที่ช่วยพี่พุทธด้วยค่ะ
อืมทุกค
แม่ที่ช่วยพี่พุทธ
น
หนึ่งนาทีสุดท้ายได้สองขวดนะ
กดเถอะค่ะกด
อุ้ย เป็นมึงนี่ดีเนาะ
กรีดอะไรขนาดนั้น
เป็นมันนี่ดีเนาะ
อุ้ยลมหายใจสดชื่นเลยอ่ะ
เอออุ้ย
พี่พุทธกับผมก็ไม่ได้หน้าตาต่างกันนะเมื่อกี้คุณหานะ
นี่นี่
อ่ะพุธกับอังคารมาพฤหัสมา
คุณชอบกินไหนคุณชอบกินไหน
เออเอาพฤหัสไปค่ะ
พฤหัสไปพุธพฤหัส
อ่ะลองชอบกินไหน
คุณพฤหัสไปเลยค่ะ
อ่ะเนี่ยกูว่าคู่นี้เหมาะสุด
ศุกร์เสาร์ไปแล้วอุ้ยเขาจะเล่น
อืม
ยอมยอมยอม
ซีรีส์วาย
เขาจะเล่นซีรีส์ไปกันเหรอ
ซีรีส์วายซีรีส์วายสักเรื่องไหมล่ะ
ซีรีส์วาย
หล่อเกินไป
อืม
นี่
อร่อยไหมแม่
สีสีเขียวอ่อนนะครับเป็นกลิ่นเกรปฟรุตนะครับอันนี้แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นจะจะชอบ
อุ้ยอันนี้ดี
อืม
มากกลิ่นแบบ
อันนี้เหมือน
นี่ไงที่ผมชอบ
เหมือนน้ำผลไม้รวมอ่ะ
กลิ่นจะหอมมาก หอมไหม
เมื่อเมื่อกี้เพิ่งบ้วนมาเลยครับ
ทุกคนมัน มันน่ารักมากเลยนะคือนี่บีบขึ้นมาปุ๊บ
อุ้ยเห็นไหมตอนนี้แสนกว่าแล้
อ่า
ว
ไม่แสบปากนะครับคือทุกขวดทุกกลิ่นนะครับของบัวล่านะครับไม่ไม่แสบปากนะครับก็คือวันนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะครับหนึ่งแถมหนึ่งมีคนได้ร้อยสามห้านี่คือแบบถูกมากนะครับเพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้คือร้อยห้าสิบแปดนะครับที่ที่เอามานะฮะ
อุ้ย
อุ้ยไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่
กูไงกูไม่ใช่คนเหรอ
เขาไป
อ๋อโทษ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 กูก็นึกว่าไม่ใช่คนอ่าให้กดอีกสองร้อยออเดอร์สุดท้าย
เขาไปเขาไปแล้ว อ้าวสองร้อยออเดอร์จัดไปนะจ๊ะเอออุ๊ยบูมคุณกินเป็นน้ำเปล่าไม่ได้นะ อืม
ช่วยพ่อพ่อกดหน่อย
วันนี้เอากลับมาให้ซ้ำนะครับเอากลับมาให้ซ้ำนะครับนี่ราคานี้เฉพาะในไลฟ์ของน้องเจนนี่เท่านั้นนะจ๊ะ
อืม
อือฮึ
ได้ตัวเอง
อืม ไม่มีใครอยู่นะเลยเราสองคน
คิดถึงมากเลยพี่นี่
เอ๊ะข้างหลังนั้นคือใครเนี่ยฮะ
โอ้โหไม่รู้คิดถึงพี่มากเลยนะ
เอ้ยคิดถึงน้องเหมือนกันนะ
เออ
เออ กระซิบกระซาบกระซิบกระซาบที่รักจ๋า
ขา
เอานะอุ้ย
ไม่ใช่ พี่ขอโทษโทษพี่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะลืมลืมลืมอุ้ยพี่มูพี่จุ๋ยนั่งอยู่ด้วยใส่เสื้อวีวีนี้นึกว่าทีมงาน
อ๋อนึกว่าทีมงาน้เออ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 เอาเอาทุกคนครับอีกสองร้อยเด้ออีกสองร้อยเด้อนะครับ
โอ ย ใช่เพื่อนใช่เพื่อน
เนาะเพื่อนอ่าเพื่อนใจดีให้อีกสองร้อยเด้อนะครับ
ได้เลยเพื่อน
หนึ่งแถมหนึ่งใครได้ราคาอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะเอาตะกร้าลงแล้วนะ นี่คือแบบเป็นน้ำยาบ้วนปากที่จะทำให้คุณแบบลมหายใจ
ค่ะ
หอมสดชื่นยาวนาน
อยากเป็นพี่จุ๋ยว่ะ
กูอยากเป็นโทรศัพท์
ทุกกลิ่นเป็นมิตร
โอ้โห กูอยากเป็นน้ำยาบ้วนปากอะ
กูอยากเป็นขอบน้ำยาบ้วนปาก
โอ้โห นี่มึง
พี่พุทธจะได้อมเลยไม่ใช่จะได้อะไรอะจะได้
จะได้จะได้อมน้ำยาบ้วนปากเนาะ
เอออ่ะให้อีกร้อยออเดอร์สุดท้าย
เออจะได้บ้วนปากทุกวัน
เออร้อยออเดอร์สุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวขอดูครีมพี่จุ๋ยหน่อยว่าไหลไปเยอะไหม
ตัวเองเขาให้คูปองเหลือสามร้อยห้าสิบเองอะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะครีมของพี่สองทุ่ม
อุ๊ย ครีมวิปสกินตอนนี้ตะกร้ายังมีอยู่นะอุ๊ยขึ้นเป็นตะกร้าฮอตแล้วเหมือนกัน
อุ๊ย ห้าแสนนะ
ขายไปห้าแสนแล้ว
ขึ้นเป็นเอ่อตะกร้าฮอตเหมือนกันนะครับ
โอ้
แล้วมันราคามันถูกมาก TikTok ให้
แล้วมีคูปองด้วย
อ่ะเอางี้
จากเท่าไหร่จากสาม
I love TikTok I love TikTok ค่ะ
ในฐานะ
จากสาม
อันนี้
ในฐานะที่พี่จุ๋ยเนี่ย
ขา
เขาใจดีกับพวกเรา
เออยังไงมึง
สองนาทีสุดท้ายสองตะกร้ากดเลย
อุ้ยสองนาทีสุดท้าย
โอเค
ของพี่พิมพ์มาสองนาทีพอเนาะ
กูว่านาทีครึ่ง
สองนาที
กูว่านาทีครึ่ง
สองนาทีสุดท้าย สองสองนาทีสุดท้าย ขอบคุณ สองนาทีสุดท้ายมันเป็นแบบเวลาทองมากที่รักทุกคนจ๋า ไม่ใช่เจนไม่ใช่เป็นแต่เป็นบูมบูมใช้ทุกวัน มาค่ะ มึงมึงนี่คือสองนาทีทองสุดท้ายนะเพื่อนช่วยกันได้ช่วยเลยทั้งน้ำยาบ้วนปากแล้วก็วิปสกินนะวิปสกินตอนนี้คือวันนี้เราเอามาสองตัวนี้นะครับคือ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเรียกลูกค้าว่าที่รัก
สูตร
ได้เหรอพี่
เรียกที่รักไม่ได้
เขาเรียกพี่จุ๋ยคนเดียวใช่ป่ะพี่
ที่รัก ที่รักไม่ได้ จุ๋ยคือใครวะ จุ๋ยคือใครนะ
อืมวันนี้มอนิเตอร์นะอย่านะมอนิเตอร์อยู่
วันนี้มอนิเตอร์อยู่ใกล้ด้วย โอเค
อืม
ที่รักทุกคนครับรวมถึงที่รักตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่รักที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเลยผมหอมมากเลย
อืม
สองขวดวันนี้คือราคาโปรเฉพาะไลฟ์ของน้องเจนนี่แล้วแล้วบวกกับราคาที่แบบมีคูปองนะครับจาก TikTok มาให้ด้วยนะครับก็คือมันจะได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เหลือสามร้อยห้าสิบ
หนู เหลือสามร้อยห้าสิบนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เรียกพี่จุ๋ยว่าหนูเหรอ
หนูหนู
โอ้โห ทำไมทำแบบนี้อ่ะ อืม
อืม
โอ้ย
แต่เขาก็เรียกมึงหนูไง
ขายเลยพี่ขายคนเดียวเลย
โอ้ยโอ้ยทำตัวไม่ถูกเลย
เออ
หนูจ้าหนูจ๋า
โอเค
หนูจ้าหนูจ๋าโอเค
เติมนิดนึงเติมนิดนึง
โอเคโอเคนะทุกคนนะครับมันสามารถคละได้ด้วยนะใครอยากจะได้เป็นเอ่อเซรั่มเอ่อหรือว่า rose cream หรือจะเป็น rose cream อย่างเดียวก็ได้ด้วยนะครับก็วันนี้เป็นราคาที่แบบราคาพิเศษมากๆจริงๆนะครับซิลฟ้ากระจุดด่างดำใครที่เป็นแบบรอยหมองคล้ำรวมถึงตัวนี้นะตัว rose cream ตัวนี้สามารถใช้ทาใต้ตาได้ด้วยนะที่รัก ใช่ถ้าแบบที่รักแบบ นอนน้อยใต้ตาค้ำ
เจ็บกัน
เอามาร์กตัวนี้ไปใช้ได้ด้วย
ดีมากดีมาก
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ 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 มีคนถามว่าจุ๋ยคือใครเยอะมากเลย
ใช่เอาพี่พูดจากใจเลยว่าพี่จุ๋ยคือใครอะพี่พูดสิ
พี่จุ๋ยก็คือคุณภรรยาที่เป็นแม่ของลูกทั้งสองคน
พี่ด่าหนูว่าหน้ามันหมายังเจ็บกว่านี้
อ้าวได้เหรอ
แต่ที่ทำมาทั้งหมดคือมันแค่นี้เหรอ
โทษโทษวันนี้วันนี้นายมาต้องเรียบร้อยนิด
ดีค่ะดีค่ะ
ดีไหม
ดีมาก
เดี๋ยวไว้
อยากให้มาอีก
ให้
พูดเลยเนี่ยคิดอย่างนึงต้องเดียวอ่ะ
ถามยูยูดีกว่ายูยูอยากให้อาพุธมาอีกไหมคะ
อยากให้มาอีกไหมคะ
อยากให้อาพุธมาอีกไหมคะ
มาไหมคะ
อยากอยากให้อาพุธมาอีก
มากับพี่เจมาไหมเออ
มาเมื่อกี้เล่นกันฉ่ำมาก
ใช่เล่นกับพี่เจ
เล่นกับยูยูเล่นกับ
กับพี่พุทธ
พี่พุทธสองคน
มากเลือดแม่มาก โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่จุ๋ยถ่ายรูปกันได้ไหม
ขอบคุณค่ะ พี่เจครับ
พี่เจ
พี่เจมาถ่ายรูปกันลูก
เจลูก
มา
ยูยู
ป๊าป๊ามาเร็วครอบครัวใหญ่ ครอบครัวพีเจพีเจวาย
พี่เจวาย
พีเจวายนะคะให้นาเจไปเรียกที่บ้าน
ตัวเองถามเขาหรือยัง ว่าเขา
เดี๋ยวนะ เราบู มาเลยค่ะป๊าป๊าหา พี เจ วาย ครอบครัว พี เจ วาย บีด้วยมึงด้วยมา
เอาหลานมาสิเอาลูกเลยอะเจน
เข้ามาอีกลูกเข้ามาอีก
พี่จุ๋ยทำดีมากเลย แกขายมาสิบสามปีแล้วตัวเอง
บริษัทเล็ก
อ่ะพี่เจมองกล้องมองกล้องนะเจ
บริษัทเล็ก
พี่ต้องสอนเราทำแบรนด์แล้ว
ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะน้องขอบคุณนะคะ
ของเราของเรา
อาลาบูอาลาบูบูเดี๋ยวขายต่อเลยใช่ไหมคะ
เครื่องสำอางสมุนไพรดีเด่นระดับชาติ
ที่รักทุกคนค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
โอ้ my goodness
พี่เจครับทางนี้ครับกล้องป๊าป๊าครับหนึ่งสองสามปักจูพี่เจปักจู
โอ้จูมัน
เจหล่อมากเลย
หล่อมากเลย
อุ้ย ให้พีเจ
แต่ยิวที่หน้าดีไง
อุ้ยขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่เจเอาลาบูบูด้วยไหมคะ
พี่เจเอาไหมครับ
เอาเลยลูกเลือกเลยชอบตัวไหนเอาไป
อามามาลาบูบูที่ทุกคนรอคอยจ้า
อ่ะพี่เจอยากได้ตัวไหน
อ่ะแม่เอาโต๊ะออกเรามาแกะบนพื้นกัน
อ่ะ
ลาบีบี้
เอานี้เหรอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
อุ้ยป๊อปมาร์ทให้เราหมดเลยเหรออ่ะมาแบ่งให้พีเจด้วยมาเร็วพีเจ
โอ้ย
ไปเดี๋ยวใส่เครื่องก่อน
ได้แกะเลยเอามาแกะกับพีเจตรงนี้พีเจมายืนข้างพี่น้องพี่จินเลย
ให้น้องให้ให้ ให้น้องพีเจทั้งกล่องเลย ให้ไหนให้น้อง ให้น้องเลือกว่าชอบกล่องไหน
อ่ะ
เขาอยากได้สีฟ้า
ว้าว
พีเจอยากได้สีนี้เหรอโอเค
โอเคพีเจนั่งตรงนี้ยูจินนั่งตรงนี้แล้วก็แม่แกะให้ตรงนี้มา
แล้วแล้วพีเจเลือกสี
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไหนลูก
เอาสีชมพู
สีม่วงโอเคสีม่วง
อ่านั่งนี่พีเจด้วย มามาหยิบมาเลย
เดี๋ยวถ้าเราเปิดได้สีม่วงก็จะให้น้องพีเจ
ต้องต้องมีผู้ใหญ่ด้วยที่รักนั่งข้างลูกหน่อย
สักครู่นะครับ
อ่ะแกะเลยค่ะ พีเจด้วย
มา
อ่ะสวัสดีค่ะขอโปรเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้านะจ๊ะนี่เลยนะครับวันนี้มาเจอเจอกับเจ้าบู้กัน น่าจะกำลัง unbox กันอยู่แน่เลยใช่ไหมครับตอนนี้
โอ้โห
ใช่ขอราคาเลยค่ะ
โคตรพรีเมียมอ่ะ
นี่เลยครับสำหรับเจ้าบู้
ดึง
เวอร์ชันสามนะ จากราคา ห้าร้อยห้าสิบ นะครับท่านผู้ชมจ๋าตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบสอง บาทเท่านั้น
ฮะเหลือเท่าไหร่นะจากเท่าไหร่นะ
จาก ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้น
โอเค
เฮ้ยจากห้าร้อยกว่าเหลือสี่ร้อยแปดสิบสองบาท
ใช่
อยากได้
โอ
และมีอีกหนึ่งราย้การด้วยครับ
สีอะไร
รายการนี้นะพี่เจนนี่จ๋า
โอเค
พี่เจนนี่เจ้ามู
อ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเราจะแกะ
จิ๋ว
เจนฟังนะ
กัน
บู Pin for Love อันนี้ครับจาก
ราคา
สี่ร้อยสามสิบ เหลือ สามร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้น
สามร้อยสองบาท
โอ้ นาฬิกาอยู่ไหนวะ
อันไหนนะ
อัน
นี่เลยนะครับ
นี่นี่นี่
สี่ร้อยสามสิบ เหลือ สามร้อยหกสิบสอง
เลิศเลิศเลิศ
คือ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าบู้ตัวใหญ่อันนี้หน่อยนะครับ จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อย
แกะให้พีเจด้วยป๊าป๊าแกะให้พีเจด้วย
แปดสิบสอง
ขอประกอบ
นี่เลย
ขอกันใกล้หน่อยค่ะ
อยู่ที่ชื่นชอบเลยครับ ว่าอยากจะจัดเก็บน้องคนไหนไปวันนี้ ให้ราคาพิเศษเพิ่มเติมกันไปกับในไลฟ์พี่เจนนี่นะ นะครับ ถัดไปครับ
อุ้ยเลิ
มา
ศได้สามหกสอง
เด็กๆตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้
เขาถามว่าได้กี่ตัวคะ
อันนี้จะเป็นหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็เป็นส่วนลดท้ายบิล
เอา เอาเลยลูก
โอ้ยอันนี้หนึ่งออเดอร์แล้วก็เป็นส่วนลดที่พิเศษมากเลย วันนี้คือถูกที่สุดไหม
อ่ะน้องพีเจ
ถ้าเกิดว่าเราอ่าชำระเงินเนาะนะครับจะเป็นการส่วนลดท้ายบิลเหลือ หกสิบแปดบาทแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรากดเป็นหนึ่งจุ่มมาจะลดไป
โอเคเปิดดูเปิดได้เลยครับ
หกสิบแปด บาททันทีเลย
โอ
อยู่ที่ว่าเราอยากจะรับน้องไปเยอะแค่ไหนครับพี่เจนนี่
้ อ่าแกะเลยค่ะใครได้สีอะไร ไหนของพี่เจสีอะไรครับ แม่ดึงให้
ถ้าเกิดว่า secret ออกในไลฟ์นะโอ้โหจะตื่นเต้นมากๆเลย
อ่าเลือก อ่าได้สีอะไร
โอ้ เลือกในตะกร้าเลยนะทุกคนอยู่ตะกร้าเดียวกันนะ เอาจับเวลาหน่อยค่ะ
สีม่วง
นี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นที่นะครับกำลัง
ลุ้นลุ้น
unbox เลยจะเป็นน้องคนนี้จ้า
โอ้น่ารักมากจะได้สีส้ม
โอ
เป็นน้อง วีสาม
้
จะเป็นน้อง วี สามราคาดีมากนะครับ
มาได้สีส้ม
ราคาดีมากอยากให้มาจัดเก็บราคานี้กัน
เราจะเปิดจนกว่าจะเจอสีม่วง
โอ้
นะ
เอาไปให้น้อง เอาไปให้น้อง น้องอะไรนะคะ เจเพล
เจอเธอ
จัดส่งฟรีด้วยท่านผู้ชมจ๋า
โอ้ อ๋
อ่าบอกว่า
จัดส่งฟรีนะพี่เจนนี่
อ ครับ สวยมากเลย เด็กๆชอบมากตอนนี้
ของบูมสีลุง
อุ้ยผมได้ตัว secret เหรอ
อ่าอ่าอ่า
นี่เลย
พิเศษไหมอย่างงี้
ไหนบูมได้ โอ้
อุ้ยผมได้ตัว secret
เห็นไหมล่ะ ดวงดี
อุ้ยสวยมาก
นี่เลยจะเป็นสีเดียวกันเลยนี่เลยนะครับ
อ่าของพี่เจสีอะไรครับ
น่ารักไหมครับ
ว้าว ของยูจินแกะให้ยูจินหน่อย
อันนี้อ่ะให้น้องไปแกะที่บ้านกับน้อง
อ่าอ่าแกะให้
ได้สีนี้ได้สีม่วงเหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ว้าว
น่ารักมากอ่ะ
คุณลูกค้านะครับเห็นราคาของตรงนี้ไปกดเก็บกันเถอะ
คือลาบูบูไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะทุกคนถ้าไม่ใช่ไลน์นี้
นะครับ
แล้วของเราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่อื่นยังไงเราก็เจอราคาเต็มนะผู้
พี่เจชอบลูก
ครับ
ชมจ๋า
ชอบไหมครับ
ฉะนั้น Pop Mart Official จัดไปครับ
ดูงานเขา Pop Mart Pop Mart ลิขสิทธิ์แท้นะครับของ
โอ้
Pop Mart แท้
อันนี้สต็อกพร้อมส่งเลยใช่ไหมจ๊ะ
พร้อมส่งครับแถมจัดส่งฟรีให้ด้วยครับผม
โอ้โห ว้าว
ของแท้นะ ของแท้ราคานี้คือราคา
นะครับ
โอ้ ของพี่เจสีอะไรครับ โอ้
น่ารักมาก
ๆ ดีใจ
ถูกมากถูกมาก
เออดีใจดีใจสุด
จิ้มได้เลยนะ อันนี้คือราคาดีมากเลย
กินได้เลยครับกินได้เลยนี่เลย
ๆดีมาก ใช่ค่ะดีใจด้วยนะ
โอ้โห
อุ้ยดูตัวเล็กนี่ก็น่ารัก
คะ
อย่าลืม unbox เจ้าบูจิ๋วกันนะครับ
ตัวเล็กเรามีไหม อยู่ในนี้ไง เอาแกะเร็ว ตัวเล็กตัวเล็กเนี่ย
มา
เออ
โอ้ น้องตัวเล็ก
เอามาแกะตัวเล็กกันดีกว่า
บูจิ๋วเป็นอะไรที่จุ่มสนุกมากบูจิ๋วเป็นอะไรที่จัดเก็บได้สนุกสุดๆครับพี่เจนนี่จ๋า
โอ้ จ้า
แล้วเขามีห่วงตัวนี้ไว้ห้อยได้ด้วย
นะครับสีสันก็เยอะนะครับแล้วก็ได้
ได้
ห้อยได้ด้วย
ลุ้น secret เพิ่มเติมกันไปด้วยนะ
จ้า
จากราคาดีอยู่แล้วครับสี่ร้อยสามสิบเหลือเพียงแค่สามร้อยสองบาทเท่านั้นหาที่ไหนไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอีกกล่องกันดีกว่า พี่เจแกะกล่องนี้ด้วยไหม
แก่ไหมครับ
แกะไหมคะ
คุ้มมากอ่ะ
นั่งก่อน
คือคือราคานี้คือคือได้ได้หนึ่งกล่องนี้ใช่ไหม
เอาป๊าป๊า
ใช่ไหม
Yellow อ่ะ
อืม
เอาสี yellow โอ้เด็กฮาโร่นะ
นี่ตัว secret
อ๋อนี่คือตัว secret
ราคาต่อหนึ่งจุ่มครับราคาเป็นท้ายบิลด้วยนะครับเผื่อว่าเราอยากจะรับน้องยกบล็อกไปเออถ้าเกิดว่าอยากจะ
ใช่ครับ อันนี้
จ้าขอบคุณค่ะ
รับน้องแบบยกบล็อกแบบ
อ่ะอยู่ๆได้แกะเลยลูก
ที่บูมกำลังถือเลยนะครับถ้าเกิด
ในหันก็ไม่เห็นชัดๆคือ
เห็นทุกอย่างตอนเนี้ย
ว่าเป็น วีสามนะให้กดคูณหกไปท่านผู้ชมให้กดเป็นหกกล่องแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าจิ๋วนะให้กดสิบสี่กล่องครับผม
สั่นไป
หนูอยากได้สี yellow แบบนี้
อ๋อ เออ
ไม่หนูอยากสี
ได้ลูกสีลูกม่วงนะลูกนะสี yellow
นะอย่าลืมนะครับอันนี้สิบสี่กล่องนะแต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นหกกล่องนะครับ
แม่อยากได้สี สีชมพูภาษาอังกฤษอะไรนะคะ อะไรนะคะ
พิง
ปิงโอเค
นี่ไอ้สีพิงไหน
โอ้ยแบ่งพีเจด้วยหยิบให้พีเจสองกล่อง
อ้าว
โอ้ยพ่อหนูอยากแกะกล่องนี้
โอ้
อยากแกะกล่อง
โอเค
โอ้น่ารัก
นี้
ขอคือเด็กๆสนุกมากค่ะตอนนี้เนาะ
อ่าพี่ อ่ะพี่เคครับลูกพี่
อันนี้ก่อนน้องพี
ขอบคุณ
เคครับ
เจ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
แกะเลย
เสียงน่ารักมาก
บูมแกะเลย
แก่ไหมน้องแก่
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นค่ะ
ตอนนี้ได้สามหกสอง
อย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นราคาเต็มนะกดแชร์ไปให้เพิ่มเติมให้กับพี่น้องเรากดเพิ่มเติมกันได้เหมือนกัน
อุ้ยบูมมึงจะได้สีอะไร
ส่วนลดตรงนี้ไป
secret
อ่ะถ้ามึงทายผิดมึงเลิกเป็นกระเทย
โอ้โหเจนอัน
เอาปะล่ะ
แล้วดูงานนะครับทุกคนสามร้อยกว่าบาทดู
นี้
พี่บูมได้ secret ไปอีกโอ้โห
งาน ดูงานโคตรละเอียด
อืม
เลย
งานดีมาก
พร้อมจะกรี๊ดด้วยเลยนะครับ
อยู่ๆได้สีอะไรคะ
อย่าบอกว่า
อันนี้ secret หรือเปล่าครับ
Secret
ยังครับยัง secret จะเป็นสีน้ำสีเทาเทาดำดำ
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
เอ้ยเป็นนักร้องเป็นดาราก็ใช่ว่าจะได้ secret นะแต่คนทางบ้านไม่แน่นะ
ใช่ อืม
อันนี้ไม่ได้
อุ้ยพี่เจได้สีอะไรคร
แต่ทำไมมันน่ารักจัง
ับ
เอ๊
โอ
สีน้ำตาล
้ อุ้ยสีน้ำตาลสวยมาก
ไอ้อยู่ๆได้สีครีมจริงด้วย
เออยูแม่นจังเลย
เย้อาบูมจะเลิกเป็นกระเท
โอ้ย
ย
อยู่ยาเลยอยู่อยู่
เออพี่เจสีอะไรครับ
เจ๊สีอะไรครับ
โอ้ยสีม่วงอีกแล้ว
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องที่น้องยูจินกำลังถือนะครับจะเป็นเซต A นะจะเป็นสีพาสเทลเป็นหลักครับพี่เจน
น้องชอบพี่จุ๋ยอยู่ไหน น้องได้สีม่วงอีกแล้วพี่ สีแบรนด์แม่เนาะ
สีแบนไหม
แต่ถ้าเกิดเป็นอีกตะกร้าหนึ่งจะเป็นสีสันสดใสด้วย
เดี๋ยวให้เด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆแกะก่อนเดี๋ยวเจนนี่ค่อยโปรโมทนะเด็กๆแกะแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆสนุกอยู่นะ เลิศ
แล้วดูงานเนี่ย ขนเฟอร์อะไรคือแบบว่าแบบโคตรนุ่มโคตร
โอ้โห
ขา
หนูอยากได้ ตัวสี อยากได้ตัวสีส้มอ่ะ
ได้ลูกแกะ
โอ
เอาวุ้ย้
เก้าเก้าเก้าบวกมาก
ไหนสิอ่ะลองดูอ่ะลองดู
ทุกคนคิดดูนะว่าบรรยากาศที่บ้านของคุณจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณมีลาบูบู จริง
ลูกจะ happy มาก
โยโย่เนี่ยโยโย่ดูอันนี้สีสีอะไร
เด็กๆคือแบบว่าชอบ
ใช่
อ่ะ
มากเลย
แต่ว่าเจนนี่ดีใจนะที่แฟนเก่ากับแฟนใหม่แบบว่า
เป็นของโยโย่
เข้ากันได้นะ
ดีเท่ากันโอ้ย อยากเห็นภาพนี้ว่ะ สรุปได้กันเองเฮ้ยอย่าทำแบบนั้น หยุด
อุ้ยเก่งจังเลยแกะได้ลูก
อ่ะพี่เจ
อ่ะโอเคเดี๋ยวข้างหลังเล่นไปเดี๋ยวเรามาเริ่มโปรโมทเดี๋ยวขอต่อเวลาอีกสองนาทีสำหรับลาบูบูนะคะ อ่ะพี่จ๋าโปรโมทได้เลยจ้าเอาเลยคนเดียวเต็มที่เลย
โอเคนะครับคุณลูกค้าจ๋าตอนนี้นะครับ Pop Mart Official ครับมอบราคาพิเศษเพิ่มเติมให้ในไลน์พี่เจนนี่ครับผมสำหรับเจ้าบู วี สาม แบบนี้นะจาก ห้าร้อยห้าสิบ ครับเหลือเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะนะครับแล้วก็น้องคนนี้นะครับถ้าเกิดว่าราคาเต็มอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับน้องคนนี้แบบยกบล็อกนะให้เปลี่ยนจำนวนเป็น หก กล่องครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนของเจ้าจิ๋วเนี่ยจะเป็น สิบสี่ กล่องนะครับผมแล้วก็จัดส่งฟรีเพิ่มเติมกันไปให้ด้วยครับ
ส่งฟรีด้วยเหรอ
จัดส่งฟรีด้วยครับผม
แรงมาก
สามตัวแล้ว
ใช่เลยนะครับ ก็จัดส่งจากทางคลัง Pop Mart โดยตรงนะครับ ถึงมือพี่ๆกันเลยนะ
หนูได้สามตัวแล้ว
เนี่ยแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับพี่เจนนี่จ๋าแล้วคุณลูกค้าด้วยช่วงนี้ส่งท้ายปลายปี
จ๋า
นะครับ ถ้าเกิดว่าตามหาของขวัญอยู่ หรือว่าอยากให้บรรยากาศของบ้านเราเนี่ยเป็นเหมือนบ้านพี่เจนนี่เลย น่าจะมีลาบูบูไป unbox กันนะ
สนุกมากเลยค่ะสนุกจริงๆนะ
นะครับสนุกสนานมาก
แล้วบอกเลยว่าเฉพาะบ้านเราอ่ะ
ใช่เลยครับพี่เจนนี่จ๋า
แล้วเด็กๆเขาชอบเขาชอบมากเวลาเขาแกะเขาตื่นเต้นกันมาก
สนุกจริงๆ ทางเราก็ดีใจครับผมนะครับยังไงก็สนุกสนานกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะกดบูไปวันนี้นะนะครับราคาพิเศษนะครับสำหรับเจ้าบูนะนะครับเชิญเลยทุกคนจ๋าเจ้าบูจิ๋วนะ ราคาดีมาก โอ้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นอาณาชนะโซเนาะก็จะไม่ได้ราคานี้ ก็จะไม่ได้ราคานี้นะครับพี่เจนนี่ครับ
มันอยู่ในตะกร้าเดียวกันทั้งหมดนะทุกคน
จ้าตอนนี้มีสามตัวเลือกนะนะครับ จะเป็นตัวเลือกของเจ้าบูเวอร์ชันสามนะครับ แล้วก็เจ้าบูจิ๋วเนี่ยมีสองเซตนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเซต A นะครับ จะเป็นสีพาสเทล แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีสันสดใสเนี่ยปั๊มแนะนำถ้าเกิดว่าเราชอบนะ ไปเซต B ได้นะครับ จริงๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะคุณผู้ชมจ๋า เพราะว่าเขาเป็นผู้ตัวอักษรครับ ตัวอักษร N Z แบ่งครึ่งเซตกันแค่นี้เองนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากจะสะสมตัวอักษรไหน ตัวชื่อย่อเราก็ได้นะครับ หรือจะให้เป็นของขวัญอันนี้ก็เลิศเหมือนกัน
เลิศ อย่าชด
ราคาดี
อย่าสนใจแต่พ่อค้านะจ๊ะซื้อกันด้วยจ้า
ยังไงท่านผู้ชมจ๋านะช้อปปิ้งกันให้สนุกได้เลยนะครับน้องสำหรับ Pop Mart วันนี้จัดหนักจัดเต็มกันไป
อ่าอีกสามสิบวิสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้ลาบูบูนะ ฉันเหลือแค่คูโบต้าแล้วนะ
เออ
สามสิบวิขอขออนุญาตเน้นย้ำเรื่องราคาหนึ่งรอบครับ จากน้องคนนี้นะห้าห้าศูนย์เหลือสี่แปดสองครับ น้องคนนี้จากสี่ร้อยสามสิบนะครับเหลือสามร้อยหกสิบสองบาทเท่านั้นกดเลยครับกดเลย
ตัวใหญ่จากห้าห้าศูนย์เหลือสี่แปดสองตัวเล็กจากสี่เท่าไหร่นะ
สี่สามศูนย์ครับ
เหลือเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยหกสิบสองบาทครับ
โอ้โห ถูกมาก
โอ้โห
คุ้มมากครับ
อ่าโอเค ขอบคุณลาบูบูจ้าขอบคุณบ๊อบมาจ้า
ขอบคุณครับพี่เจนนี่ขอบคุณของพี่ยูครับสวัสดีพี่คุณสวัสดีพี่จุ๋ยด้วยครับ
สวัสดีครับ ได้ค่ะ มาเลย มีหนุ่มจีนเหรอ อยู่ไหนคะ ขอหนุ่มจีน
อะไรอ่ะขายเหรอ
มือมึงมาเหอะ
ขายขนมจีนแล้วเหรอ
มึงดูภาพข้างหลังครอบครัวน่ารักมาก
มึงเออไม่น่ามีมึงเลยอ่ะ
เอาอีห่านี่
ถ้ามึงหายออกไปคนหนึ่งเนี่ยเขาจะสมบูรณ์แบบกันมาก
อืม กูเริ่มจิ้นยิวยิวพุทธแล้วตอนเนี้ย พีวาย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อันนี้คือพี่วิกกี้เอามาให้เหรอคะ พี่ชายกับพี่วิกกี้เหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
เอามาให้กินเหรอแล้วมีน้ำ
วันนี้มันวันอะไรเนี่ย เราเลิศนะ